ถามว่ากระเทียมควรใส่ตอนไหน ใส่ตอนนี้เลย หลังจากเราผัดไปสักพักหนึ่งนะครับใส่กระเทียมเข้าไปเลยครับ และเราก็จะเติมน้ำไปนิดเดียวนะนิดเดียวนะพี่นิดเดียวเอง เพราะเดี๋ยวเนื้อไก่มันจะมีน้ำออกมาอีกนะครับ พอเราผัดเริ่ม สุกนิดนึงละไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ ใส่ไปเลย หอมหัวใหญ่ครับ ขิงนะครับขิงจะแบ่งไว้หน่อยหนึ่งไหม งั้นใส่หมดเลย ผมจะปรุงรสด้วย